ห้ามไม้คิว ห้ามไม้คิว เดคิวอยู่นี่ มาเขียนในเล่หลาวเละ มาเขียนในเล่หลาว เพื่อใครซื้อไปแล้วเขียนไม่เป็น บอกเลยว่าหัดเขียน หัดเขียนนะคะช่วยอะไรไม่ได้ต้องหัดเขียนฉันก็มาเขียนให้ดูนะคะเขียนพลือ เริ่มจากตรงนี้นี่หั่นหัวแปลงที่มันเล่มๆนี่ เริ่มจากตรงนี้นะคะ วัดไป นะคะ นะคะแบบนี้นะคะ เอาไปแล้วก็ต้องหัดเขียนนะคะ ช่วยไหมคะ ช่วยไหมคิวมาแล้ว คิวมาแล้ว คิวมาแล้ว เอาให้ปังค่ะเอาให้ปัง เริ่มจากจุดตรงกลางก่อนก็ได้นะคะอย่าเริ่มเทหัวคิวเพราะว่าเทหัวคิวเนี่ยเราเว้นไว้ก่อน เทหัวคิวเราเว้นไว้ก่อน พอตีหัวคิวเนี่ยเรา ต้องให้มันแบบซี่มันอ่อนนิดนึงนะคะ ส่วนหางคิ้วเนี่ยเราเติมได้ให้เข้มเลยให้เข้มเลย เนี่ย เราก็ ถ้าซี่มันแบบนี้นะคะมันก็เอาที่หางคิ้วละที่หางคิ้วก่อนก็ได้เพราะว่าซี่เริ่มจะแห้งนะคะเราค่อยมา ทาที่โคนคิ้ว พอที่โคนคิ้วเราต้องใช้แบบซี่อ่อนๆนิดนึงนะคะ แต่ประมาณนี้พอประมาณนี้ปั๊บ เราก็ ไปหา แปรงจาก สูนดาวเลยสูนดาวเลย เอาแปรงอันนี้ เอาอันนี้ผูกกันอันนี้อีกด้าน อ่ะ ค่อยๆเกลี่ยซี่ ค่อยๆเกลี่ยซี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็สวยแล้วนะคะ แค่นี้ก็สวยแล้วเห็นไหมเราก็มีคิ้วแล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้แบบขนมันฟุ้งๆแบบ ใช้มัสคาร่า ปัดเลย ปัดเลย นี่เธอ ปัดเลย ปัดแบบนี้เลย นี่เธอ อ่ะ เธอมันจะได้ขนคิ้วฟุ้งๆนะคะ เห็นไหมงามแล้วแค่นี้ก็งาม แต่งหน้ามาแล้วเรียบร้อย คิ้วสวยต้องเจลเขียนคิ้ว Music Power สวยไหม สวยสิ <laughs>